สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง Song Sai Jaa Moa อันนี้คือต่อในคลิปที่แล้วที่วิ่ง สิบ โล ของเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบัง
อยู่ที่งานแล้วนะครับ อาจจะดูรีบๆหน่อย
ตอนนี้ผมมาวิ่ง ผมมาถึงก่อนเวลาประมาณก่อน สิบ นาทีก่อนปล่อยตัว นี่ก็คือภาพบรรยากาศที่ผมถ่ายในวันนั้น ก่อนที่เขาจะวิ่ง อันนี้คือเป็นคนที่มาวิ่ง บางคนก็อยู่ใน อยู่ในลูกกรงที่ผมถ่ายนั่นแหละ
เพิ่งมาถึงครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ลองดูครับ ลองดู เป้าหมายวิวัฒน์ชุมชนอยู่แล้วครับผม ครับผมเจอกัน ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศ
ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มจะเข้ามาใน ใน ในโซนของการปล่อยตัวแล้วนะครับ มันเหมือน เหมือนอยู่ในช่วงรอ คนก็เหมือนแบบ อะไรกระปี้กระเป๋า ก็เหมือนเริ่มเริ่มนะ บางคนก็ใส่เสื้อของเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบัง บางคนก็ไม่ได้ใส่ก็แล้วแต่ อันนี้เป็นโซนที่คนที่วิ่ง ยี่สิบ โล เขาก็จะปล่อยตัวไปก่อน นี่ครับ เขาจะแบ่งว่าของผมเป็น สิบ โล และ และข้างๆที่อยู่ฝั่งนี้ก็คือเป็นโซนที่ ยี่สิบ โล ที่เขาปล่อยตัวก่อนหน้านี้
ห้าโล ครึ่งทางแล้วครับผม สู้กันต่อไป รอรถไฟครับ วิ่งแล้วรอรถไฟ มีอย่างนี้เลยครับผม เส้นชัยแล้วก็ทุกคน ใกล้แล้วครับทุกคน ไป ถึงแล้วครับทุกคน ไอ้ชิบหาย คนไทยก็ถึงครับผม ได้เหรียญละ แม่งเอ้ย
ครับตอนนี้ก็อยู่ในบรรยากาศ ชื่นมื่นนะครับ ทุกคนก็ได้รับเหรียญกันไป ผมก็ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่รอดก็สุดท้ายก็รอด นี่ก็ถ่ายภาพบรรยากาศคนที่ อะไรอะได้รับเหรียญแล้วก็มีเพื่อนมาเชียร์นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป พักผ่อนนู่นนี่นั่น จริงก็มีเยอะนะ มีโซน ที่แบบวิ่งกันเสร็จแล้วก็มาให้กินข้าวแต่ผมไม่ผมไม่ได้ลง
ก็สรุปสรุปนะครับ สำหรับวิ่ง สิบกิโลของผมวันนี้ ที่เทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบัง ก็ได้วิ่งจริงๆก็แค่ กิโลแรก กิโลที่สองรู้สึกขาจะ เกิดอาการ เจ็บเวลาลงน้ำหนัก ก็เลยต้องเดินตั้งแต่กิโลที่สองจนถึงสิบกิโลสุดท้าย แต่ก็ทำเวลาพยายามทำเวลาให้เท่ากับวิ่งปกติ ถ้าไม่ได้ไอตัวไอ รัดขา ผมว่าน่าน่าจะเจ็บช้ำน้ำใจมากกว่านี้ แต่วันนี้ถือว่า โอเค ก็เดี๋ยวมาดูคลิปเต็มกันเอ้คลิปเต็มๆกันดีกว่า ขอบคุณครับ
สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณกับทุกคนที่ได้ชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ ก็ยังมี บางท่อนบางอะไรที่ผมอาจจะตัดต่อไม่โอเค ขอบคุณมากครับ